เบื่อวะ
เหมือนกัน
ทำเหี้ยอะไรดีวะ ซอยกันซอย
ไม่เต้นอ่ะรอพ่อมึงตัดริบบิ้นไงไป น้องเอฟหายไปไหนวะ ไอ้เฮียนี่ก็ไม่ดูเพื่อนเลย เพื่อนหายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูไปตามมันก่อน มองเฮียอะไรกับมันงัดหายเลยสัตว์ เก๋าจังวะ
จะยิ้มรับมันแม้ว่าใจอ่อนแอ แม้ว่าหนทางมันยังไม่อาจหยุดได้ชีวิตของเราคนผ่าน มันคือ
เขาย้ายไปที่อื่นกันแล้ว ไปวับ เดี๋ยววับห้องไอ้สัตว์
มึงเดินออกไปก็ได้รถตู้รออยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
มานี่เลยมานี่เลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์หายตลอด ไอ้เหี้ยมาพร้อมแล้วเพลง ก็ ที่มึงอยู่นี่ อันนั้นที่กู
อันนี้ที่นายเหรอ
เออ
โอ้ขอโทษที